สวัสดีพี่น้อง มาอีกแล้วยายติ๋วมาเก็บเห็ดพี่น้อง ยายติ๋วมาเบิ่งมื้อนี้ฮอดบ่มีผู้ใดมาเก็บเบิ่งดูพี่น้องอยู่ในในเพิ่นบ่อึดบ่อยากเด้พี่น้อง เบิ่งยายติ๋วสิเก็บเด้อพี่น้องมามามาผู้ใดอยากเข้ามาเก็บนำยายติ๋วเด้อ หลายอยู่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามานี่ก็คงสิได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องมื้อนี้มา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  ดอกใหญ่แล้วบัดนี้ยายติ๋วเราก็สิเก็บเด้อพี่น้องเบิ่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 ง เพิ่นก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นพวกเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิ่ง ธรรมชาตินี่ก็ธรรมชาติอีหลีพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข้าไปทางพี่ก็แฮ่งหลายเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเข้าไปข้างในยายติ๋วสิเก็บซะเกินมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดอยากซุปก็มาพากันมาเก็บแล้วอยู่ในในเพิ่นเต็มอยู่เด้อพี่น้องเบิ่ง ยายติ๋วสิเก็บเอาเด้อมื้อนี้ถ้าเบิ่งไว้มันสิได้น้อยได้หลายพี่น้อง ยายติ๋วก็มารอบค่ำเนาะเอามาเบิ่งนำกันมาหมกเห็ดพี่น้องวัตถุดิบแล้วก็บ่มีหยังมีน้ำปลามีน้ำปลาแดกแล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีต้นหอม แล้วใส่ไข่นำเราใส่ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็มีผักอีตูพี่น้องเบิ่งผักอีตูแล้วก็เก็บเอาอยู่ต้นของเรานี่ล่ะเราใส่บักพริกสองหน่วย นี่ล่ะวัตถุดิบเราแล้วก็มีเห็ดพี่น้องเห็ดกะเราก็ไปเก็บมามื้อนี้เราไปบ่โดนเด้เราไปเก็บคราวเดียว ลูกเรานั่งถ่าอยู่ในรถแล้วปวดแอวแล้วก็เอาซ้ำนี่แล้วเอามาประมาณสองหมก ฟอยล์เราก็ได้เตรียมไว้แล้วแล้วสิห่อแล้วสิเฮ็ดสองหมกเราบ่มีใบตองเราก็สิเอาอันนี้ห่อห่อแล้วแล้วก็สิเอาเข้าไปอบพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากดอกแล้วบ่นึ่งแล้วเอาเข้าอบ บัดนี้เราก็ได้เตรียมครก ครกมาแล้วก็สิตำบักพริกเด้พี่น้อง โอ๊ย แล้วว่าสิบ่ตำแล้วว่าสิหมกแบบล้าๆแบบบ่ใส่อิหยังแหมพี่น้อง กระเทียมเราก็บ่ใส่เด้เราก็สิใส่ ใส่เกลือเนาะแล้วก็สิตำมาโลกโปกเปกของเรานี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่ามันสิแซ่บน้อยแซ่บหลายเห็ด นี่ล่ะเห็ดที่ยายติ๋วไปเก็บมาวังหันนี่แล้วไปคราวเดียวหนึ่งเด้แล้วก้มเจ็บแล้วปวดแอวลูกสาวแล้วก็โทรขึ้นว่าแม่ใกล้แล้วไปพะนาแล้วว่า แม่บ่เอาหลายดอกแม่เอามาหมกจักหมกหนึ่งซื่อๆก็ก้มเก็บคราวเดียวแล้วก็มา มันกำลังออกโอ้ยเป็นเส้นเป็นสายพี่น้องพากันไปเก็บมากินได้ผู้ใดก็ได้แต่ว่ายายติ๋วขี้คร้านว่าแม่นหยังเด้ปวดแอว ก็เลยเก็บแค่จากของเอามากินซื่อๆพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันยายติ๋วสิเฮ็ดแบบใด บัดนี้ยายติ๋วเราก็สิตำพริกเด้พี่น้องพริกแล้วเราก็ได้ใส่บัดนี้เราก็ใส่กับเกลือเนาะ สิแซ่บน้อยแซ่บหลายมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งยายติ๋วเราสิหมกเห็ด อันเราตำอันหอมจักหน่อยกัน เราบ่เอาหัวหอมใส่แล้วก็ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กระเทียมเราก็บ่ใส่ได้แล้วเลยที่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายคักบ่พี่น้อง บัดนี้ แล้วก็สิ น้ำเห็นบ่พี่น้อง แล้วก็สิ เพราะว่าเรากินเผ็ดบ่ได้เราก็สิเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องเราก็สิเอาลงคน เครื่องปรุงเราน่ะบ่มีหยังหลาย แล้วก็สิใส่ปลาแดก ปลาแดกสองช้อนพู้นเด้พี่น้อง เกลือเราก็ได้ใส่แล้ว ปลาก็ใส่สองช้อนกว่าพี่น้อง บัดนี้เราก็สิใส่ไข่ เคยมีบ่พี่น้องเคยเห็นบ่หมกเห็ดใส่ไข่ ยายติ๋วนี่เฮ็ดเฮ็ดบ่คือหมู่เด้พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเด้ออันนี้คือยายติ๋วสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือยายติ๋วเลาก็สิหมกเลาก็สิเฮ็ดจั่งซี้ ผู้ใดอยากนะเขามากินนำยายติ๋วเด้อ อันนี้เราก็สิใส่หอม เราเฮ็ดบ่ยากนี่ค่ะผักอีตู่เราก็สิคนใส่กันคน คนแล้วเราก็สิเอาไป หมกซั้นตั่วพี่น้อง เมนูนี้แซ่บแน่นอนพี่น้อง อันแต่ว่าเว้าเรื่องผู้กินเผ็ดเนี่ยเขาเจ้าก็สิใส่พริกหลายหน่วยกว่านี้อยู่แต่ว่ายายติ๋วเลาย้าน เผ็ดนี่สู้บ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหอมห่วยๆอยู่หอมผักอีตู่ผักอีตู่ยายติ๋วก็เตะตัดเอาอยู่ข้างหน้าต่างนี่ล่ะ ยายติ๋วว่าบ่ไปเอามาหลาย คันเอามาหลายเจ้าของก็กินบ่หมด เอามาก็สิคร้านเฮ็ดเดะบ่แม่นว่ามันเฮ็ดเดะพี่น้อง แล้วแล้วเดะบัดนี้ อันยายติ๋วบ่ใส่ได้บ่ใส่ข่าบ่ใส่ตะไคร้เดะตะไคร้เลาก็บ่มีดอกผู้ลางคนเขาก็ใส่ตะไคร้อันนี้เป็นความมักของไผของมันแต่ว่าของยายติ๋วเลาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยบัดมันสุกแล้วเว้ย เขามากินนำยายติ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่นี่ อืม บัดนี้ยายติ๋วก็สิหมก บ่ได้มีใบตองใบหยังนำเขาเจ้าดอกพี่น้องเฮามาอยู่ต่างประเทศเฮาหาเอา เฮาสิหมกแบบใดเฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็ ดัดแปลงเฮ็ดเอาพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วเลาเฮ็ดสองหมก ก็หมกเฮ็ดคือใบตองเรานี่ล่ะพี่น้อง บ้านเราหมกเอาใบตองเนาะ อยู่นี่ก็ใช้อั่นกระดาษฟอยล์กระดาษนี่ห่อ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายง่ายหนึ่งนี่ยายติ๋วก็หมกเห็ดจักหน่อยแล้วก็สิเอาเข้าไปอบ อบสองร้อยแล้วก็สิอบประมาณยี่สิบนาที แล้วเปิดไฟสองร้อยเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่แล้วแล้วหมกหนึ่ง หมกที่สองตามมาพี่น้อง แล้วไปเอามาหมกส่ำนี้แล้วก็กินบ่หวาดบ่ไหว บ่แม่นว่าเราอยู่ต่างชาติต่างหยังต่างประเทศจั่งซี้ เราบ่มีใบตองเราก็สรรหาแนวเฮ็ดพี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้องเมนูนี้ ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ พี่น้อง หอมผักอีตู่ก็พ้องกัน บัดมันสุกแล้วถ้ามาเบิ่งนำกันพี่น้อง มันก็เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กิน เข้ามากินนำเลาเด้อ บัดแล้วแล้ว เดี๋ยวเราสิเปิดเอาให้เบิ่งคันบัดแล้วล่ะพี่น้อง นี่เราก็หมกคือกันแล้วกับ หมกใบตองแหม เห็นบ่ แล้วแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง เฮ็ดคือเจ้าของบ่พี่น้อง งามส่ำเจ้าของเอาโลด บ่เป็นหยัง บัดนี้เราก็สิเอาไปหมก บัดมันสุกแล้วค่อยมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดหน้าตา เห็นบ่พี่น้อง อายเพิ่นขึ้นทวนทวนอยู่ ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ หอมหอมพี่น้อง แซ่บแน่นอนเมนูนี่ อันนี้คือหมกหนึ่งเด้อนี่ ยายติ๋วเปิดออกหมกหนึ่งหมกหนึ่งเพิ่นก็ตั้งไว้หั่นพี่น้อง มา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 กินนำยายติ๋ว แซ่บ หอมหอมห่วยห่วยอยู่ ได้กินบ่พี่น้อง คันผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อ แล้วแล้วอันนี้ก็คือหมกเห็ดพี่น้อง เบิ่งดูเป็นตาแซ่บคักบ่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ